สวัสดีค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคเด้อค่ะ อีหล่าขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวโตเกียวมิวสิคชาวแฟนคลับโตเกียวมิวสิคเด้อค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิคอีหล่าตื่นเต้นแฮงค่ะที่สิได้ไปยืนเทิงเวทีโตเกียวมิวสิคค่ะ ฝากมาเป็นกำลังใจให้ทีมงานโตเกียวมิวสิคกับน้องอ๊ะอายหมอลำเสียงวิหคนำเด้อค่ะ ที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโตเกียวมิวสิคด้วยนะคะ
มาชมผลงานน้องตั้งแต่ยังบ่เข้าวงการจนถึงปัจจุบันกันค่ะ
โหลดไปใกล้ขอได้หมอลำผู้ยิ่งแล้ว แจ๋วเลยว่ะโอ้สุดยอดเลยเสียงดีครับ พอแล้วว่าแจง มิวสิกมาเลยฮะ
เสียแรงที่น้องได้รอพอสิ้นวันคอยเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานมอ่อนหมอนข้างวางเฉยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไม่แน่พอเฮียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือคำข้างหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บรักไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวบังหน้าของโตในแบน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าสู่ชีก็ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนเต็ง ต้มโหลดอายท่านบ่สงสารตบให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาอย่ามาขอมามันจะแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วไม่เฉยผู้ถูกเยยมันนายเอาเรือจังมันเสียแรงล้อ ได้สู่ขอกะยัง ห่างเออ เดี๋ยวเบิ่งน้ำของโตในแฟน แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยเจ้าแรงเป็นหยังบ่มา คนหลอกคนลวงสั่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 งแด่ผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวไหนมาขอแล้ว แนวไม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้น คนต้มเก่งหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาอย่ามาขอมามันและแหงตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเธอเอ๋ยผู้ถูกเยยมันนายเอาเหลือจะมาเสียแรงล้อ ได้สู่ขอกันยังห่างเออ ค่ะ
สวดให้อีหลาจากบาทแน่จ้า นี่ล่ะถือว่าศิลปินรุ่นใหม่ เอาเงินไปเย่ว่าเอาดอกเงินนั้นอีหลาเก็บไว้เก่งมากๆนะคะ นี่ถือว่ามีความสามารถป้าดอีหลาเรียนอยู่โรงเรียนใดซื้อว่าจังใดเว้าสู่พี่น้องฟังแน่ซื้อว่าอีหยังอยู่ปอใด
ชื่อน้องอายจ้าอยู่ชั้นป ห้าจ้า บ้านโนนพะยอมจ้า
โอ้อยู่บ้านโนนพยอม ขอเสียงพี่น้องบ้านโนนพยอมแน่จ้า มาบอมาบออ่าเป็นกำลังใจให้
ทำงานขี้เกียจเนี่ยมาอยู่กับเราเพราะเขา
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สาวยโสธรใจหักพออยู่น้ำมา เคยเดินยังไง ปีกายตามบนบ้างไฟ ลูกบ้านสิบ่แทนแย่บางองค์มาผู้องค์คันข้างแต่พอเห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไปแสงตกลงเห็นแกน เด้ ใจ
นี่คือนางเอกน้อยเสียงตะสะออนหลายอ๊ะอายสกุณาพ ครับลูกหลานพี่น้องชาวโกสุมมหาสารคามครับตอนนี้นะครับผม ฝากไปลูกหลานพี่น้องนะครับ ชาวดอนสันติพี่น้องชาว แพไต่อีกจากผู้หนึ่งเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคิวผู้ใดเผาแก่บเนาะบัดนี้
เดินทองยามมุดโลกคำมืดน้องได้ยืนเสินจมจืนแล้วขับแท้น้อง บ่เห็นเวลาให้ยาวยาวตอนน้องมารอบ่ลืมตัวน้องบ่เจ้าผู้ตา ลำแล้วก็คนห้องเสียงเจ้าจุดบังไว้แสงน้องได้ยืนท้องแงแน่เบิ่งแผ่นพื้นฟ้าเขียฟ้า มันเสือบ่ได้สันหูสายอ่อนคำว่าจาสันแม่น้ำคำหาบ่สัญญามันน้องคือ ตา
มาเด้อคุณเอกให้มาเลย
เสียงดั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 งแต่ละวันดังมีบรรลุผู้ฟังคนมีสนั่นเสียงดังดังมีบรรลุผู้ฟังคนดีจะมันพวกพยายามก็ใจหายก็เลยอยากใส่สายคือใจหายอยู่ใส่ดอกใจเจ็บหัวใจน้องไม่ไหวพี่ชายลืมหนอพวกของน้องคำหงคงพ่อเด้ออย่าบอกนักเศร้าห่วงหา เห็นต้องไฟแสงจากท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไป ตาลมตาลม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 ที่ฟ้าดังมาทองทองและและและไปต่อความใจอายลดลงเข้ามาแค่มองแค่ลมลงอารมณ์ บ่สอง ใจ โอ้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  สาวสวยยืนห้อยยืนคอ เอ๊ะพี่น้องเสียงกลับก่อนเด้อ ใจเสือบ่มีมองอยู่ บ่ทุกเด่นใจนะ มันขักสะแท้ ไอ้แฟนของน้องคนเก่าใจเงาหักเข้ามันหวนจริงเอาหักเข้ามันเป็นน้ำตาดำคอเลือนไหลลงไหลยาวยาวลงสี่กันน้อง พัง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 จะลงมองแม่ส่งเสียงส่งความเสียหัวใจเบิ่งน้องตกใจท้อบังไฟแสงกูให้ไปอยู่ตั้งใจของอาน้ำหัวใจชายมันเช่า น้องเจ็บน้องจำบ่ลืมใจ เออ เสียงคนเหนือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงน้องน้องยอมกับเงินตราแม่นบ่จักน้องลาก็พอได้อยู่ การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยต้องเลือกตัวถอยมาไว้ด้วยหนี้สินย้อนความลำบาก เสียงคนเหนือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังได้พอแม่คนพาอยู่ เสียงคนเหนือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป เข้ามาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังได้พอแม่คนพาอยู่ เสียงคนเหนือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป
เอาสวดพี่น้องค่ะ